ใบนี้ จะเป็นใบที่สามารถเชิดหน้าชูตา JuJiJa ได้หรือไม่ อย่างน้อยขอบวกแปดเถอะวะ มา ถ้าพร้อมแล้ว ไปฮะ มา เดี๋ยวมาดู เฮ้ยผู้มาผู้ไฟเอาเฮ้ย มีเยอรมัน ซี เอ็ม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ฮะ ผมก็ จะมาเปิด Champion Pass กันนะครับผมไม่รู้ว่าซีซั่นเท่าไหร่แล้ว นะฮะ ก็คือแต่ก่อนอ่ะ ผมก็เติมแหละพวก ไอ ดี รอง ไอ ดี หลักอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มาทำคลิปไง รอบนี้เดี๋ยวเราลองทำคลิปกันดูสักครั้งหนึ่งนะฮะ เผื่อมันจะได้อะไรดีๆบ้าง เอาไว้อวดคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผม ก็เติมเข้าไป สามร้อย นะครับผม แล้วก็ เราทำภารกงภารกิจทุกวันให้ครบเราก็จะได้มานะ ก็อย่างที่รู้ๆกัน นะครับผม อ่ะ เรามารับกันเลย รับทั้งหมดนะฮะ รับทั้งหมด เราก็ไม่รู้นะมันจะได้อะไรบ้างนะฮะ ไม่เป็นไร เราไม่สนตรงนั้น เราสนตรงนี้ นะครับผม นะ เราต้องการที่จะลุ้นบวกแปดแบบตึงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ขอเวลาหมุนกงล้อสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยฮะ มา เราหมุนกงล้อเรียบร้อยแล้ว นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลกันซะหน่อยนะ ไม่รู้จะได้ดีไม่ดีอ่ะ แต่ขอให้ดีไว้ก่อนนะ
Okay.
อย่างน้อยก็ขอบวกแปดตัวลิเวอร์อ่ะอะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ทำ full ลิเวอร์พูลอยู่ไง เออ ขอบวกแปดลิเวอร์ละกันนะ เออ มันจะได้แบบ มีหน้ามีตา เชิดชูในสังคมกับเขาบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเงินกันหน่อย เงินได้เท่าไหร่เนี่ย เปิดไป เปิดไป มาดูเงินกันหน่อยสิ ว่าจะได้สักเท่าไหร่ ขอแบบว่าตึงๆละกัน เงินก็ได้มาประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณนั้นนะครับผม คราวนี้เนี่ย การ์ดที่เราจะเปิดเนี่ย อ่ะ พวกนี้เดี๋ยวเราเปิดทิ้งไปเลย เราเปิดทิ้งไปเลย เผื่อมันจะแบบ ฟุกได้แบบว่า ตัวดีๆมาบ้างนะเอาไปคงไปขาย แต่ก็ไม่ค่อยหวังกับการ์ดพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่เผื่อมันเป็นแบบปีใหม่ๆออกมาแล้วมันทำให้เราได้แบบว่า มีหน้ามีตาในสังคมนะฮะ สักนิดนึง นะครับผมเฮ้ยทำไมการ์ดมันเยอะจังวะ มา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  การ์ดมันเยอะจังอะ เฮ้ย เยอะไปปะเนี่ยเพื่อนฮัลโหล แต่เราต้องตรวจเช็คอีกทีนะเราจะยังไม่เอาบวกปงบวกแปดมาเปิดนะ บวกแปดเรามีเท่าไหร่หนึ่งสอง สามใบ ใช่ไหม สามใบปะมีแค่นี้ละมั้ง ไม่รู้อ่ะอ่ะเราเปิดทิ้งไปก่อนไล่เกลือไปก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อจะมีพุฟงพุไฟ แบบบึมบั่มสักนิดหนึ่งแอบหวังนะฮะ ไปฮะ ลุย โอเค โอเค ตามระเบียบนะครับโอ้โหทำไมกุนโดกันแพงยังไงยี่สิบสองยูอ่ะ ได้ใครลาบิโอบวกห้าด้วยไม่เป็นไรนะ อ้าวโจต้า เอฟ ซี เดี๋ยวต้องจัดซะหน่อยมั้ง ไม่เป็นไรตรงนี้เราไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ นะครับผม นี่ฮะไฮไลท์เรามันอยู่ตรงนี้ครับ บวกแปด สามใบ นะแล้วก็ ไอคอนหนึ่งใบเอาไอคอนไปก่อนแล้วกัน นะ ไอคอนนี่ก็ไม่ขออะไรมากนะครับ ไปไม่ขออะไรมากหรอกนะขอให้มีฟงมีไฟผู้ไฟกับเขาก็พอละเออเออเออโอเคครับนี่นะทุกคนดูไว้นะครับ อย่าไปหวังอะไร นะครับผมดูไว้นะ มาใบต่อไปเอาไหนดี อันนี้ปะ บวกห้าบวกแปด โอ วี อาร์ เก้าสิบห้าทั้งหมด นะครับใบนี้ จะเป็นใบที่สามารถเชิดหน้าชูตา JuJiJa ได้หรือไม่ อย่างน้อยขอบวกแปดเถอะวะมา ถ้าพร้อมแล้วไปฮะ มาเดี๋ยวมาดู เฮ้ยผู้มาผู้ไฟเอาเฮ้ย มีเยอรมัน ซี เอ็ม อี บี เอส ใครวะ ใครอะ โอ้โหโลธาแมทธิอูดแปดหมื่นโอ้ my god ทำไมไม่เป็นนักเตะลิเวอร์ครับคุณผู้ชมทางบ้านฮัลโหล โอ้โหเป็นไงใบแรกก็คุ้มแล้วเต้นหน่อย เต้นแบบเขาหน่อยโอ้โหเป็นไงเฮ้ยจิฮิฮิฮิโอ้โหใบแรกก็คุ้มแล้ว นะฮะสำหรับ Champion Pass ผมว่าคุ้มนะ ยังไงผมก็ว่าคุ้มเออ โอเค สวย และเรามาต่อกันใบที่สองฮะ คือใบนี้ฮะ ใบนี้ก็บวกหกถึงบวกแปดเหมือนกันนะ สามปี นะครับ มี อี ยี่สิบเอ็ด อี บี เอส แล้วก็ปีแคปนะฮะ ผมไม่ขออะไรมากฮะ ผมขอบวกแปด นะครับ ขอบวกแปดนะ ขอให้คนผู้ชมทางบ้าน ได้ขยี้ใจ กับบวกแปด และผมคิดว่า มันจะทำให้ผมเชิดหน้าชูตาในสังคม FIFA Online ได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปจ้า ไปแล้วจูฟุบโอ้โห แม่งเชิดหน้าชูตาไปแล้วไง ใบแรกมันเชิดหน้าชูตาไปแล้วไง
Nope.
โอ้ จะรั่วว่ะ โอ้ไม่เป็นไร ที่สำคัญ ใบนี้ ที่จะทำให้ JuJiJa ได้มีชื่อเสียงอีกครั้ง หลังจากใบแรกเราทำมาตรฐานไว้สูง วันนี้ใบนี้แหละ ที่จะทำให้ผม ได้เกิด และคลิปปังๆ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง ไป เอ๋ ไป เอ๋ พี่ขอ ไฟพุ่งมาก่อน ไฟพุ่งมาก่อน เออ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร นะครับ คุณผู้ชมทางบ้านนะ เดี๋ยวเราไปสรุปผลกันนิดนึง นะครับผมก็ สำหรับผมผมถือว่าคุ้มนะ เออแชมป์พาร์ทเติมสามร้อยแล้วผมได้แมทเทอูส อี บี เอส บวกแปดมานะฮะ ผมว่าผมโอเค
Okay.
ผมโอเค ผมพร้อมผมชอบนะฮะ อีกใบหนึ่งก็ใครเนี่ย วี ที อาร์ บวกแปด เก้าพัน เอ็ม ก็ เกือบเกือบแสนนะ น่าถึงแสน เอ็ม นะ อืม รอบนี้ผมถือว่าผมคุ้มอยู่ นะครับผมถ้าเกิด เพื่อนๆชอบให้ผมเปิดการ์ดอีกแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนวๆนี้นะครับผมมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วกัน นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ